วันนี้เราสองคนเนี่ยจะพาไปเปรียบเทียบกันว่าที่ชาร์จแบบไหนดีกว่ากันระหว่าง Wireless Charger
และ Adapter Fast Charge ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Unbox and Co ค่ะ Lifestyle Partner เอลิน่าค่ะ
และ Lifestyle Partner ลิเบียครับ
กับช่วง Unbox รีวิวง่ายรู้เรื่องได้ใน 5 นาที
วันนี้เราสองคนเนี่ยจะพาไปเปรียบเทียบกันว่าที่ชาร์จแบบไหนดีกว่ากันระหว่าง Wireless Charger
และ Adapter Fast Charge ค่ะ
เลือกแบบไหนดีกันและแต่ละแบบเนี่ยแตกต่างกันยังไง แบบคนใช้จริงไม่อวย
ไม่อวยไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลยครับ ต้องบอกเลยว่า Wireless Charger หรือว่าที่ชาร์จไร้สายเนี่ยจุดเด่นของมันก็อยู่ตรงที่การชาร์จนี่แหละครับ เพราะเราไม่ต้องต่อสายให้มันยุ่งยากเลย เพียงแค่เราวางมือถือของเราเนี่ยไปบนแท่นชาร์จ ไฟมันก็จะชาร์จเข้ามือถืออัตโนมัติเลย ต่างจากการชาร์จแบบเดิมนะครับ ที่เราจะต้องมาคอยหาสายมาต่ออะแดปเตอร์ต่างๆมันวุ่นวาย อีกอย่างเนี่ยถ้าเพื่อนของเราเนี่ยใช้มือถือรุ่นอื่น มันก็ใช้สายร่วมกันไม่ได้อีก ฉะนั้นเนี่ยตัดปัญหาตรงนี้ไว้เลย ใช้แบบไร้สายอันเดียวใช้ร่วมกันได้หมดทุกรุ่นครับ
แต่เดี๋ยวก่อนจ้ะเธอ
อ่ะยังไง
คือเราเนี่ยนะเติบโตกันมาเนาะด้วยแบบตัวหัวปลั๊กใช่ไหมคะแล้วก็ตัวสายชาร์จใช่ไหมถ้าเกิดสมมุติบอกว่าแค่วางไปเลยถามนิดนึงมันไม่ได้ใช้ได้กับทุกรุ่นไงมือถืออ่ะถูกปะเพราะฉะนั้นตัวสายชาร์จกับหัวอะแดปเตอร์ก็ยังมีความจำเป็นอยู่นะแล้วเมื่อกี้ที่บอกว่าอะไรนะถ้าใช้มือถือด้วยกันคนละรุ่นก็เตรียมไว้สิจ้าถ้าคู่เธอใช้คนละอันอ่ะก็เตรียมไว้เยอะๆมือถือรุ่นใหม่ๆสมัยนี้นะคะเขาก็จะมีเรื่องของเทคโนโลยีนะในการที่แบบ
อือฮึ อืม
fast charge หมายความว่า เสียบปุ๊บแป๊บเดียวสามารถชาร์จเต็มได้เลยบางรุ่นนะเสียบแค่10นาทีได้ถึง
อืม
50% ก็เอาออกจากบ้านได้เลย
แต่เดี๋ยวก่อนคุณเอาจริงๆในชีวิตจริงอ่ะคุณจะรีบไปไหนแต่ถ้าคุณเปลี่ยนมาใช้แบบไร้สายเนี่ยคุณแค่วางลงไปเนี่ยมันก็สะดวกสบายคุณจะทำอะไรต่อก็ได้แค่นี้จบ
ทำไม สำหรับเรื่องการชาร์จนะคะเวลาที่เราใส่เคสเนี่ยถ้าเราใช้แบบหัวชาร์จนะกับสายชาร์จอะจะใช้เคสหนาหรือบางแค่ไหนอะมันก็ชาร์จได้ง่ายๆสบายมาก
แต่มันก็จะมีข้อจำกัดนะคุณเพราะว่าเคสบางรุ่นเนี่ยถ้าเป็นของปลอมหรือว่าไม่ได้มาตรฐานเนี่ยมันก็เสียบสายชาร์จไม่ได้มันจะติดตรงรูเสียบทำให้เราต้องถอดเคสเนี่ยออกมาชาร์จอีกทีนึงซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะยุ่งยากขึ้นไปอีกเปลี่ยนมาใช้แบบ fast charge และเป็น wireless charger วางมือถือลงไปปุ๊บชาร์จเลยไม่ต้องถอดเคสไม่ต้องเสียบสายอะไรจบครับ
แต่ว่าฉันรวยไงฉันก็ซื้อเคสเองก็ได้
งั้นก็ซื้อไป อย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับว่าการเปลี่ยนมาใช้ที่ชาร์จแบบไร้สายเนี่ยนอกจากมันจะใช้ได้กับสมาร์ทโฟนทุกรุ่นที่รองรับการชาร์จแบบไร้สายแล้วมันยังรองรับอุปกรณ์อื่นๆด้วยนะครับคุณไม่ว่าจะเป็น สมาร์ทวอทช์หรือว่าหูฟังไร้สายบางรุ่นนะครับที่สามารถชาร์จแบบไร้สายด้วยเรียกได้ว่าคุณซื้อที่ชาร์จแบบไร้สายเนี่ยมาแค่อันเดียวคุณสามารถใช้ร่วมกับ gadget อื่นๆที่มันชาร์จแบบไร้สายได้ด้วยอันเดียวก็คือจบไม่ต้องเปลี่ยนไปใช้สายแบบอื่นเลยครับ
แต่เดี๋ยวนะสมมติถ้าเกิดว่าเธอซื้อมาแล้วปรากฏว่าอุปกรณ์ที่เธอใช้อยู่เช่นไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือว่า accessory ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทวอทช์หูฟังไร้สายถ้ามันชาร์จกับ Wireless Charger ไม่ได้อะก็ต้องกลับมาพึ่งตัวหัวชาร์จกับสายชาร์จอยู่ดีนะจ๊ะ
เชื่อว่าหลายคนนะครับน่าจะเคยเจอปัญหาเดียวกันกับลิเบียนะครับตอนที่เราใช้แบบสายชาร์จแบบเดิมเนี่ยมันก็จะมีปัญหาว่าสายหักบ้างแหละสายขาดบ้างชาร์จไปเนี่ย พันเทปใส่ไปไม่รู้กี่รอบแล้วนะครับไฟมันจะระเบิดตอนไหนก็ไม่รู้คุณบ้านเราเนี่ยเราซื้อมาตั้งกี่บาทพังเพราะสายชาร์จสายเดียวเนี่ยคุณว่ามันคุ้มไหมครับลองคิดดู
อ่ะเดี๋ยวนะถ้าเกิดสมมติว่าคุณน่ะใช้หัวชาร์จแบบที่มันได้มาตรฐานนะแล้วก็ซื้อสายชาร์จถึงแม้ว่าจะไม่ใช่แบรนด์ของเขาก็ตามแต่เป็นสินค้าที่ได้มาตรฐานและมีการรับประกันมันก็น่าเชื่อถือใช้ได้เพราะฉะนั้นน่ะเตรียมเงินไว้เยอะๆจ้ะถ้าไม่ระวังก็สายไปนะจ๊ะเป๊ะๆ
เชื่อว่าตอนนี้หลายคนนะครับน่าจะ work from home กันต้องติดต่อคนนู้นทีคนนี้ทีผ่านสมาร์ทโฟนแล้ววันหนึ่งเนี่ยคุณต้องชาร์จแบตไม่ต่ำกว่า2รอบแน่นอนถ้าเปลี่ยนมาใช้ที่ชาร์จแบบไร้สายเนี่ยเวลามีสายเข้าก็หยิบมือถือของเรามาทำงานต่อมาคุยสายต่อได้เลยต่างจากการชาร์จแบบเดิมที่เวลามีสายเข้าใช่ไหมครับก็ต้องถอดสายออกมันก็จะวุ่นวายตรงนี้ขึ้นไปเยอะเลยครับเปลี่ยนมาใช้ที่ชาร์จแบบไร้สายใช้งานสะดวกง่ายแค่นี้จบ เลิศ
ยอม เรามาพูดถึงตัวหัวชาร์จที่เป็นแบบ fast charge กันบ้างนะคะณปัจจุบันเนี่ยนะมันก็มีกันได้หลากหลายยี่ห้อมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นของทางแบรนด์ของโทรศัพท์มือถือรุ่นนั้นๆเองนะคะหรือว่าแบรนด์ที่เป็นแบรนด์อื่นๆที่เขาเอาออกมารองรับกับทั้ง iOS แล้วก็ Android ด้วยปัจจุบันนี้มันมีทั้ง 15 วัตต์ 20 วัตต์ 45 วัตต์ 65 วัตต์ของเธอละจ้ามีกี่วัตต์หรอ
ในส่วนของ Wireless Charger นะครับเราอาจจะไม่ได้เยอะเท่าฝั่ง Adapter นะครับก็จะมีเริ่มต้นตั้งแต่ 5 วัตต์ 7.5 วัตต์ และ 10 วัตต์นะครับซึ่งแต่ละวัตต์เนี่ยก็จะมีข้อจำกัดว่ามันสามารถจ่ายกำลังไฟให้กับสมาร์ทโฟนแต่ละรุ่นเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้เนี่ยก็ต้องหาข้อมูลตรงนี้ก่อนที่จะซื้อที่ชาร์จไร้สายดีๆนะครับ ซึ่งสมาร์ทโฟนของฝั่ง Android เนี่ยที่ออกมาใหม่ๆช่วงนี้นะครับน่าจะรองรับ Fast Charge กันเกือบหมดแล้ว แล้วก็ยิ่งถ้าได้ตัว Wireless Charger เนี่ยชาร์จเข้าไปอีกมันก็จะทำให้การชาร์จแบตเนี่ยเร็วยิ่งขึ้นประหยัดเวลาไปได้เยอะเลยครับ
สรุปง่ายๆนะคะ เราก็ต้องรู้ไลฟ์สไตล์ของเราก่อนเนาะว่าวิธีการใช้งานของเราหรือว่าไลฟ์สไตล์ของเราเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็รวมถึงในเรื่องของอุปกรณ์ที่เราใช้นะ ไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือว่า accessory ต่างๆเนี่ยมันสามารถรองรับการชาร์จแบบไหนได้บ้างนะคะ
อืม
ถ้าเกิดว่าเราต้องการชาร์จไปแบบพร้อมๆกันหรืออะไรก็ตามก็อาจจะใช้เป็นแบบ adapter charger เนาะ
อืม
ก็เสียบตูดใช้ได้เลยนะคะ ก็เสียบปลั๊กหลายๆอันแล้วก็ใช้ได้
แต่ว่าถ้าเราเน้นความสะดวกในการใช้งานหยิบขึ้นมาใช้งานได้เลยจากการชาร์จเนี่ยก็แนะนำเป็นที่ชาร์จแบบไร้สายหรือว่า wireless charger นั่นเองครับยังไงเนี่ยก็ต้องลองชั่งน้ำหนักกันก่อนนะครับว่าไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยเป็นแบบไหนเราชอบชาร์จเร็วหรือเราชอบหยิบขึ้นมาใช้งานสะดวก
ความสะดวกสบาย ใช
ก็ต้องเลือกกันดีๆซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สามารถเอาความคิดเห็นของเราสองคนจากวันนี้เนี่ยมาเป็นข้อสรุปในการตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าได้นะครับ
่ ถ้าเกิดว่าดูแล้วนะคะ อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Wireless Charger นะคะ หรือว่า Adapter Fast Charge นั่นเองนะคะ ก็สามารถที่จะ inbox นะ มาพูดคุยกับทาง Lifestyle Partner นะคะ เรามี Lifestyle Partner ที่รอตอบคำถามเหล่านี้ให้กับทุกๆคนได้อยู่นะคะ โดยที่ inbox เข้ามาที่ page Facebook Unbox and Co นะคะ หรือว่าจะ แอดไลน์เข้ามาได้นะคะ ที่ Line แอดนะคะ @unboxandco นั่นเองค่ะ
วันนี้เราทั้งสองคนนะครับต้องขอตัวลาไปตอบลูกค้าในเพจก่อนนะครับครั้งหน้าเนี่ยเราจะหยิบ gadget ตัวไหนและ Lifestyle Partner ครั้งต่อไปเนี่ยจะเป็นใครยังไงก็ต้องติดตามกันดีๆนะครับสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe Channel Unbox and Co เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปรีวิวดีๆออกมาด้วยนะครับวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับบ๊ายบาย
หัวชาร์จดีกว่า
ไร้สายดีกว่า
หัวชาร์จดีกว่า
ซื้อเหอะไร้สายดีกว่า
หัวชาร์จยังไงก็ดีกว่าเธอเร็วด้วย
ไร้สายดีกว่าจ้ะ
จริง